สวัสดีค่ะเพื่อนๆนิวขออนุญาตตั้งกล้องนะคะ เพื่อที่จะมาอัปเดตค่ะ Day เซเว่น ค่ะ Day เจ็ด แล้วนะคะสำหรับภารกิจ สิบ วันค่ะ ที่จะต้องทำหน้าที่เป็นคุณพ่อและคุณแม่ในเวลาเดียวกันเนาะวันนี้เป็นยังไงบ้าง วันนี้คือทุกอย่างปกติไม่เหนื่อยไม่ไม่ชงค่ะปี <laughs> วันนี้ไม่ไม่มีแบบอุบัติเหตุอะไรนะคะ ก็จะยุ่งเพียงแค่ตอนช่วงบ่าย เพราะว่านิวจะต้องเอาแบบยังไงคือยืมรถคุณย่าไว้ แล้วก็รอรอเวลาทางศูนย์เขาโทรมาว่า รถของที่นิวเอาไปเปลี่ยนกระจกนะคะ รถของรถคันใหญ่เนี่ยเสร็จเรียบร้อยหรือไม่ก็ปรากฏว่าเสร็จตอนบ่ายสามนิวก็เขาส่งข้อความมานิวก็จัดแจง โทรหาคุณย่าแล้วก็ไปรับคุณย่าเพื่อที่ ให้คุณย่าไปส่งนิวที่ศูนย์นะคะ แล้วก็แยกย้ายกันนิวก็ขอบคุณขอบ ขอบคุณสำหรับความเป็นห่วงคุณย่าเนาะก็ขอบคุณก็คือทักทายกันกอดกันเรียบร้อยเนาะก็คือก็คือจบในประเด็นนั้นนะคะ คือรถก็ได้กลับคืนมาก็ทำการซ่อมเรียบร้อยแล้ว ประกันคือจัดแจงให้หมดเราเสียคิดว่าจะหลักแบบ หลักหมื่นเนาะแต่ด้วยความรถที่ด้วยความที่ว่ารถเราทำประกัน ก็จะไม่ได้เสียเพราะว่าเขาจะไปเคลมกับประกันเนาะเรื่องกระจกนู่นนี่นั่นเนาะเพราะว่ามันเป็นเหตุที่เราไม่ได้ก่อเองมันเป็น ธรรมชาติเป็นแบบว่าอุบัติเหตุที่ ยังไงอะสุดวิสัยเนาะแล้วก็ทั้งนี้ทั้งนั้นอัปเดตวันนี้นะคะนิวก็จบสิ้นในการปิดปิดยอดค่ะ ประจำปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม นะคะทำการส่งสรรพากรเรียบร้อยแล้วก็ได้ทำการคุยกับทางฝ่ายบัญชีเรียบร้อยแล้วก็คือส่งมอบงานให้เขาให้เขาดำเนินการต่อดูแลแทนในเรื่องของบริษัทนะคะ ถามว่านิวเป็นยังไงบ้างนิวรู้สึกเหนื่อยๆแล้วก็รู้สึกเจ็บเพราะว่า เล็บนิวค่ะนิ้วนิวจำได้ไหมคะที่นิวบอกว่าเมื่อวานนี้นิวประตูนะคะทับนิ้วนิว ซึ่ง เป็นข้อเลือดเนี่ยค่ะ เป็นข้อเลือดเล็บตรงเนี้ยไม่รู้สึกอะไรเลยนะคะแต่จะรู้จิรู้สึกเจ็บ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 ชาชา เห็นไหมคะ เจ็บเจ็บชาชา กลัวว่าเล็บจะหลุด เพราะว่าเป็นข้อเลือดบวมๆอ่ะถ้าส่งให้ดูทางกล้องก็จะไม่ค่อยเห็นเนาะจะเป็นข้อเลือด เกร็งๆอยู่นะคะก็คุณย่าก็เล่าให้คุณย่าฟังเพราะคุณย่าเห็นนิ้วไอ้พันพันผ้าผ้าพันแผลเนาะนิวก็เล่าให้คุณย่าฟังคุณย่าเขาก็ขอดูแล้วคุณย่าบอกว่าควรที่จะนัดหมอและให้หมอดูเนาะเผื่อแบบว่า สไตล์คุณย่าเนาะให้หมอเขาวิวินิจฉัยดูว่าเล็บเราจะหลุดไหมอะไรยังไงไหมอะไรประมาณนี้คุณย่าเขาก็กังวลเนาะนิวก็ก็กลัวเหมือนกันว่าเล็บจะหลุดเนาะบางทีก็น่ากลัวเนาะแต่ใดๆเลยนิวก็โอเคค่ะก็มีการแบบว่าเริ่มนะคะนับถอยหลังค่ะรอวันที่คุณซีเจจะกลับบ้านนะคะก็คือวันเสาร์ที่จะถึงนี้ส่วนเด็กๆเขาก็ยังไงอะชิลมากเลยเด็กๆเขาบอกว่านิวก็ถามเขานะคะ ก่อนที่จะ ราตรีสวัสดิ์กันเนาะก็มีการคุยกันวันนี้ก็เลยเลือกที่จะคุยว่ารู้สึกยังไงบ้างป๊าป๊าจะมาแล้วตกลงคิดถึงคุณพ่อกันบ้างไหมเป็นยังไงบ้างนิวก็ถามเนาะเพราะว่านั่งคุยเล่นแซวกันเนาะช่วงทานอาหารว่างเนาะ เด็กๆเขาบอกเขาคิดถึงคุณพ่อแต่ถามว่ากังวลห่วงแบบคิดถึงแบบจับใจไหมก็ไม่เพราะว่าด้วยความที่ก่อนหน้านี้คุณพ่อได้มีการคุยแล้วนะคะคุยส่วนตัวคุยรวมแล้วกลุ่มของเราเนาะแล้วก็มีการ ยังไงอ่ะ อ่าบอกตำแหน่งให้ดูแผนที่ว่าคุณพ่อนะอยู่ตรงนี้นะอะไรเงี้ยอีกอย่างหนึ่งลืมบอกไปคุณซีเจเขาก็ให้เบอร์ฉุกเฉินไว้ถ้ามีอะไรก็โทรเข้ากับ โทรไปที่ศูนย์นะคะ เขาจะมีเจ้าหน้าที่คอยรับโทรศัพท์ เพราะถ้าเกิดเกิดการฉุกเฉินแต่ว่ามือถือเขาสัญญาณติดต่อเขาคือตัดหมดแต่จะมีโทรศัพท์เบอร์สำหรับฉุกเฉินถ้ามีอะไรแบบว่าเหตุอะไรจริงๆจำเป็นจริงๆก็สามารถโทรไปได้ตรงนี้ก็ทำให้เด็กๆรู้สึก เขาบอกเพราะด้วยเหตุนี้มีการคุยกันป๊าป๊ามีการแบบว่า ยังไงอะ warm warm up ไว้เป็นเดือนแล้วเขาก็เลยรู้สึกว่าไม่ค่อยได้แบบว่าคิดถึงแบบจับใจมากแต่คิดถึงบรรยากาศที่เรามีกิจกรรมกิจกรรมร่วมกันซะมากกว่า น้องน้ำหนึ่งกับพี่ธารกรเขาก็จะ มีความรู้สึกในแนวนี้นะคะนิวก็เหมือนกันค่ะนิวถามว่าคิดถึงคุณเจเจไหมคิดถึงค่ะพยายามไม่ดูรูป พอเห็นรูปคุณเจเจอยู่ในโทรศัพท์ก็รู้แบบคิดถึงอ่ะคิดถึงเขาอะเนาะแต่ว่าเราก็เข้าใจเหมือนเด็กๆค่ะเพราะเรารู้ว่าคุณเจเจอยู่ตรงนี้นะห่างกันแค่สามชั่วโมงจากบ้านไปที่จุดที่เขาไป ปฏิบัติภารกิจเนาะมันก็ทำให้นิวรู้สึกว่าไม่ไม่ไม่แบบว่า ไม่อ่า กังวลโหยหาหรือว่า ยังไงอะ ตัวคนเดียวสักเท่าไหร่แต่ถามว่าไม่ชินไม่ชินตรงที่ว่า ปกติเราจะคุยกันตลอดถึงแม้ว่าอยู่บ้านคุณเจเจไปทำงานในตัวเมืองเนาะหรือว่าออกไปข้างนอกเขาก็จะโทรมาคุยแม้แต่ไปรับพี่ธารกรนะคะนิวอยู่บ้านเขาขับรถไปทาไปรับพี่ธารกรหรือไปส่งพี่ธารกรที่สถานีรถไฟเนี่ยเขาก็โทรมาหานิวเนาะคือด้วยความที่เราจะโทรคุยกันตลอดส่ง message เล่นกันตลอดแล้วมาวันนี้นะคะณตอนนี้สิบวันไม่ได้คุยไม่ได้ติดต่อกันเลยก็เป็นอะไรที่แบบว่า ก็เนี่ยตรงเนี้ยมันทำให้นิวรู้สึกคิดถึงค่ะแต่ว่าก็พยายามไม่ไม่แบบว่าไม่เอาตัวเองไปจมอยู่ตรงนั้นมากเพราะเราเข้าใจเราก็ไม่เอาความรู้สึกของเราไปถ่วงไปถ่วงกับแบบยังไงอะมันมัน มันไม่ใช่ผลบวกนะมันก็ทำให้เราเศร้าใจแล้วก็จิตตกแล้วก็อยากจะส่งต่อไปถึงเด็กๆเนาะนิวก็เลือกที่คุยกันแล้วก็ทำความเข้าใจแล้วก็เด็กๆเขาก็จะได้รู้สึกดีด้วยว่าเออเราเราเราโอเคเด็กๆเขาก็จะโอเคนะความรู้สึกของเราก็คือสำคัญนะเอาจริงอีกอย่างหนึ่งก็ไม่อยากให้คุณซีเจรู้สึกกังวลด้วยก่อนที่เขาจะไปแล้วก็คุยกันแบบเตรียมความพร้อมเอาไว้แล้วไม่อยากให้เขาเป็นห่วงแบบกลับมาแล้วมาฟังเราแบบนี้เนาะแต่ก็เลือกที่จะ เล่านะคะเล่าแล้วก็แบ่งปันให้เพื่อนได้รับฟังซึ่งวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากค่ะก็คือ เริ่มเริ่มนับถอยหลังเหมือนเริ่มมีความหวังละคุณซีเจใกล้จะกลับบ้านแล้วนะวันนี้ก็วัน วันอังคารพรุ่งนี้ก็วันพุธก็อีกแค่ไม่กี่วันคุณซีเจก็จะกลับมาแล้วก็มารวมตัวสร้างความวุ่นวายกันเหมือนเดิมเป็นครอบครัวแบบเต็มๆกันเหมือนเดิมเนาะเด็กๆก็รอค่ะนับนับถอยหลังรอเหมือนกันซึ่งคลิปนี้นิวก็อยากจะมาแบ่งปันเอาไว้เท่านี้นะคะอัปเดตด้วยว่านิ้วเล็บนิวจะหลุดไม่หลุดเดี๋ยวเรามาลุ้นกันเนาะนิวก็ว่าจะจองเวลาคุยกับคุณหมอเนาะยังไงก็ฝากเอาไว้นะคะสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากค่ะมาช่วยกันลุ้นว่าเล็บนิวจะหลุดหรือเปล่า เนาะ เดี๋ยวว่าจะพรุ่งนี้จะลองโทรโทรนัดคุณหมอดูนะคะว่ามีวันว่างที่นิวสามารถไปได้หรือเปล่าเพราะช่วงนี้ คลินิกโรงพยาบาลเนี่ยคือคือคิวรอเนี่ยคือเป็นเดือนเลยนะคะกว่าจะได้เดี๋ยวลองโทรฉุกเฉินดู เพราะว่าคลินิกใกล้ๆที่นิวมีชื่ออยู่ในเขตนะคะอาจจะแบบว่าให้เราไปดูเพราะว่ามันก็อาจจะเร่งด่วนเนาะมันเป็นสิ่งที่ อาจจะรอไม่ได้เนาะยังไงก็เดี๋ยวมาอัปเดตนะคะแต่ตอนนี้ก็คือ อาการเหมือนเล็บมันจะหลุดน่ะคือเราไม่รู้สึกเจ็บ แต่รู้สึกแบบชาๆตอนนี้ก็ยังชาอยู่นะคือชาเจ็บอะ ด้วยความที่แบบกระแทกแรงเนาะแล้วก็เป็นข้อเลือดเนี่ย เล็บนิ้วนี่คือแบบ ม่วงเลยค่ะ เพื่อนๆอาจจะยังไม่ได้เห็นชัดเจนเนาะ เนี่ยค่ะมันอาจจะไม่ค่อยเห็นเนาะ คือม่วงเลยค่ะ ม่วงแบบ เจ็บบวมเลยเนี่ย เจ็บตรงนี้นะคะแต่ชาตรงเล็บ ชาเจ็บแค่ขอบขอบตรงนี้ที่เป็นข้อเลือดนะคะก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเล็บจะหลุดไม่หลุดเดี๋ยวจะเล่าให้คุณซีเจฟังด้วยรอตอนเขากลับมาเนาะว่าเนี่ยค่ะ ชงของนิวค่ะยังไงคลิปนี้นิวต้องฝากเอาไว้เพียงเท่านี้นะคะวันนี้ก็ไม่ค่อยมีสาระสักเท่าไหร่ก็จะมาแบ่งปันค่ะอัปเดตวันที่เจ็ดนะคะ Day เซเว่น เพื่อที่จะทำการบันทึกเอาไว้เป็นยังไงอะ เป็นไดอารี่เอาไว้ดูเอาไว้ให้เด็กๆดูแล้วก็เอาไว้ให้คุณเจคุณซีเจมาไล่นะคะมาไล่ฟังค่ะเพราะคุณซีเจเขาก็ติดตามนิวนะคะหนึ่งในสมาชิก TikTok ที่ติดตามนิวอยู่ค่ะยังไงก็ฝากเอาไว้ณเพียงเท่านี้นะคะเพื่อนๆจ๋านี่ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มีให้กันนะคะแล้วก็ขอให้เพื่อนๆรักษาสุขภาพกันให้แข็งแรงค่ะบ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย